สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะทักทายทุกคนทั่วโลกนะคะเนาะโดยเฉพาะทีมงานหอบศาสตร์เก่าหอบศาสตร์ใหม่ของผู้ดี เถื่อนมื้อนี้ก็เจอกันคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้เจอกันกับบรรยากาศแดดฮ้อนดีดีพี่น้อง แดดดีบักคักเลยค่ะโอ๊ยอบอุ่นหัวใจมีแฮงหลายพี่น้องเพราะแต่แดดออก อุ่นค่ะ อุ่นอุ่นอุ่นคักอุ่นแน่อุ่นอุ่นขึ้นหลายเลยนะคะเนาะมาที่นี่สองคลิปที่ผ่านมา ผู้ดี เถื่อนกะได้เว้าเรื่องราว ให้พี่น้องอันทีมงานหอบศาสตร์เฮาเนาะค่ะเนาะทุกๆคนเนี่ยล่ะฟังว่าชีวิตความเป็นมาของผู้ดี เถื่อนก่อนที่จะมานั่งเว้าแวะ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 กับพี่น้องอยู่นี่เป็นไปมาไหนเนาะค่ะเนาะ EP 1กับ EP ที่2เป็นเสื้อตัวเก่านะคะเด้อวันนี้เจอกันในเสื้อสีเขียวนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวคือเป็นสีขี้เป็ดล่ะจ๊ะไปไปมาๆก็สิเป็นสีขี้เป็ดแล้วเด้อบัดนี้ อันคลิป1คลิป2นั่นผู้ดี เถื่อนอัดพร้อมกันอัดคลิปไว้พร้อมกันแล้วมาตัดต่อเอาเนาะค่ะเนาะมาที่นี่กับคลิปนี้ก็เจอกันในทรงผมกระบังลมเหมือนเดิมคิ้วโอเค ทรงผมนะคะ วันนี้ทรงผมอาจจะแปลกแหวกแนวไปสักนิดหนึ่งนะคะก็มัดมัดแล้วก็ม้วนยัดปั๊บเข้าไปโลดค่ะนี่ทรงหาอยู่หากินของหมดผู้ดี เถื่อนค่ะทรงเหมือนเป็นว่าทรงหากินเก่าค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ารักสวยรักงามเหมือนทรงผมเก๋ไก๋เด้อค่ะบ่ได้สาผมค่ะก็เลยม้วนปั๊บเข้าไปค่ะมื้อใดสาผมนี่สยายเลยค่ะสยายสังเกตง่ายๆค่ะมื้อใดผู้ดี เถื่อนสาผมนี่ว้ายสยายมาเลยล่ะค่ะมันยามเว้าจั่งซี้ก็สิเฮ็ดแต่ทรงผมจั่งซี้คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะมื้อใดบ่ได้สาผม2-3มื้อบ่ได้สมม้วนเลยค่ะจับยัดเลยค่ะเนาะเรื่องทรงผมผ่านไปแล้วค่ะเนาะที่นี่ผู้ดี เถื่อนก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณอีหลีค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการกดไลค์เนาะค่ะเนาะเป็นไผมาจากไสมากดคอมเมนต์มากดติดตามให้โอ้ยผู้ดี เถื่อนดีใจหลายคักๆค่ะพุ่นน่ะพี่น้องทักทายกันซัดไป3นาทีแล้วมาบัดนี้มาเล่าเรื่องต่อนะคะ EP ที่1 EP ที่2 EP ที่2นี่ก็สิเป็นคลิปจบมันก็สิเป็นว่าพระเอกซื้อตั๋วไปหานางเอกเด้อค่ะพระเอกซื้อตั๋วไปหานางเอกเลยเพิ่นก็ได้ไปหาแล้วกันป้ากับลุงคนนั้นก็เพิ่นก็เหมารถตู้ให้เด้อค่ะพ่อใหญ่นี่เลาไปกับเพื่อนเลาเด้แล้วผู้ดี เถื่อนก็ไปกับเพื่อนที่ว่าไปพ้อกันไปรู้จักกันอยู่บ่อนที่หาอั่นเพิ่นจัดหาคู่นี่ล่ะผู้ดี เถื่อนขอสงวนนามบ้านเลขที่หรือว่าบ้านหรือว่าหมู่บ้านขอสงวนข้อมูลไว้เด้อค่ะเด้อขอปกปิดข้อมูลเพราะว่าผู้ดี เถื่อนย้านมันมีปัญหาตามมาทีหลังว่าเอ้าเป็นหยังคือเอาเรื่องฉันไปเผยแพร่แบบนี้แบบนั้นซี้เนาะค่ะเนาะผู้ดี เถื่อนก็เลยสิเว้าเฉพาะในส่วนที่เป็นของผู้ดี เถื่อนเด้อค่ะเด้อข้อมูลอื่นๆผู้ดี เถื่อนก็ขอปกปิดไว้บัดทีนี้ค่ะพอจะกะวันที่9เด้อค่ะ วันที่ 9 พ่อใหญ่ลาวก็ วันที่ 9 เมษาเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปหาผู้ดีเถื่อนล่ะค่ะ ไปครั้งแรกเลยพ่อใหญ่นี่ ผู้ดีเถื่อนก็จีบไว้หลายคนเด้ แต่ละคนก็มีแต่บอกว่าฉันสิให้เธอมาแต่งงาน ฉันสิส่งตั๋วเครื่องบินไปให้ ฉันบ่สามารถสิเดินทางไปหาเธอได้ ให้เธอมาหาฉัน ให้เธอบินมาหาฉัน หยังประมาณนี้ ฉันสิส่งตั๋วเครื่องบินไปให้เธอ หยังประมาณนี้ แต่ว่าผู้ดีเถื่อนก็ย้านเขาหลอกแหมพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ลาวชัวร์เลย ลาวบ่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ พระเอกของผู้ดีเถื่อนนี่ ลาวว่าไปก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินไปเลย ลาวก็ยอมถิ่มงานอยู่นี่ไป ทั้งๆ ที่ลูกค้าก็หลาย คือในคลิป EP ที่ 2 อันเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ไปเด้อค่ะพี่น้อง ก็ไปฮับอยู่สนามบิน แล้วผู้ดีเถื่อนก็ โอ้ย คือแบบตอนนั้นใจคือแบบ บ่ได้แบบ บ่ได้ปลื้มลาว บ่ได้ฮักลาว บ่ได้อิหยังนะพี่น้อง ก็คือป้าเพิ่นบอกว่าให้เว้าให้คุยกันเบิ่งหยังซี้แหม ผู้ดีเถื่อนก็ โอ้ย แนวลาวขึมนะพี่น้อง คือผู้ดีเถื่อนนางเอกนะไม่ชอบผู้ชายขึม เพิ่นก็สิใส่แต่หางตาเหลียวเบิ่งอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ผู้ดีเถื่อนก็ โอ๊ย เอาไปก็ไป บ่คือก็นี่ มัน เราลองคบกันเฉยๆ ถ้ามันไม่คือเราก็ล้อนอนนำกันก็ได้ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ป๊าด ฉันก็มีความคิดจังซี้ครับพี่น้อง เฮ้ย ก็เบิ่งนี่แหละเนาะ <laughs> ลองคบกันเบิ่งซื่อๆ ถ้ามันบ่คือก็ล้อนอนนำกันซื่อๆ ก็ได้ดอก ประมาณนี้นะพี่น้อง พุ้นน่ะ พระเอกมาจอบอ่ะ พุ้นน่ะ <laughs> พระเอกมาจอบนางเอกพี่น้อง <laughs> ย่างมือจกถุงบูแท้พี่ทิศ หาหลับหานอนเว็นพุ้นน่ะให้ไป นั่นนะคะเนาะ หลังจากที่ก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย ลองเบิ่ง เว้ย มันบ่คือ ก็สิกลับไปเฮ็ดงานคือเก่าบ่ อิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ไปฮับเพิ่นเด้อค่ะ ไปฮับเพิ่นอยู่สนามบิน พี่น้องเชื่อบ่ค่ะ เพิ่นเก๊กคักอีหลีพี่น้อง เพิ่นเก๊กตั้งแต่วินาทีที่เจอหน้ากันตัวเป็นๆ โดยที่บ่ต้องผ่านสกาย โดยที่บ่ต้องผ่านหน้าจอเฟซเตอร์แบบนี้อิหยังซี้เนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นที่ไป แล้วก็หมู่ของผู้ดีเถื่อนที่ไปนำกันนั่น เพิ่นก็เป็นรุ่นพี่แหละค่ะ เพิ่นก็ไปนำกันจั่งซี้น่ะ พอแต่ออกมาจากสนามบิน มันสิเป็นบ่อนที่เฮาไปยืนลัดฮับญาติพี่น้องเฮาซี้เนาะพี่น้อง ผู้ดีเถื่อนก็เคยเห็นแต่หน้าเพิ่นอยู่ในจอในหยัง บ่เคยเห็นตัวจริง บ่เคยเห็นรูปภาพหยัง ก็เห็นแต่อยู่ในจอนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เห็นแค่นั้นล่ะ บัดทีนี้ก็ไปยืนชะเง้อชะแงะ เพิ่นก็ว่า 8 โมงกว่า 8 โมง 8 โมงครึ่ง เพิ่นก็สิได้ออกมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นนี่ก็คนก็หลั่งรวยรวยออกมาเด้อพี่น้อง ผู้ดีเถื่อนก็ เฮ้ย แม่นพ่อใหญ่นั่นล่ะวะ เพิ่นก็เสื้อแจ็คเก็ตเพิ่นเด้พี่น้อง เสื้อแจ็คเก็ตดำเพิ่นเด้ ไอ้ทิดนี่ก็ได้ พระเอกนี่ก็ได้ พี่ทิดผู้ดีเถื่อนก็ได้ มันก็ลากกระเป๋าเพิ่นก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ โอ้ย หล่อคักล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เหลียวเห็นผู้ดีเถื่อนเด้ เพิ่นก็ใส่หางตา บัดนี้ผู้ดีเถื่อนก็ว่า เอ๊ะ แม่นเพิ่นบ่วะ แม่นเพิ่นบ่ หยังประมาณนี้น่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นเพิ่นเด้บัดนี้ อันคู่อันที่ว่าไปนำผู้ดีเถื่อนนั่น เพิ่นเห็นกันเพิ่นก็ถิ่มกระเป๋าเพิ่นแล่นกอดกัน แต่ว่าคู่ของผู้ดีเถื่อนน่ะ พ่อใหญ่นี่มันย่างกายผู้ดีเถื่อนไปซื่อๆ เด้อพี่น้อง พระเอกก็เดินผ่านนางเอกไปโดยที่ทำเป็นไม่สน ไม่มีเยื่อใยหยังประมาณนี้แหมพี่น้อง มันก็ใส่หางตาเหลียวเบิ่งผู้ดีเถื่อนเสร็จเพิ่นก็ย่างผ่านไปนะ เอ้า ผู้ดีเถื่อนก็ตั้งใจเด้ เอ้า อิหยังวะ ผู้ดีเถื่อนก็คิดเด้ เอ้า พ่อใหญ่นี่แหมคือเป็นจั่งซี้วะ เขารังเกียจฉันบ่ อิหยังประมาณนี้แหม ก็บ่เป็นหยัง ผู้ดีเถื่อนก็เลยยิ้มซื่อๆ บัดนี้ พอแต่เพิ่นนึกได้จั่งใดบุนี่พี่น้อง เพิ่นย่างกลับมากอดนางเอกแหม ว้าย ผู้ดีเถื่อนก็ว่า ว้าย แหมพี่น้อง ผู้ดีเถื่อนก็ตกใจ ตอนนั้นก็เฮ็ดหยังบ่ถืกเด้อพุ้นน่ะ ป๊าด สะดีดสะดิ้งคักเด้นางเอกก็ได้ เฮ้ย จะแม่นเป็นตาซัง เฮ็ดปานบ่คือ <laughs> เฮ็ดปานบ่เคยเนาะ เอ้ย บัดนี้นะพี่น้อง <laughs> บัดนี้เนี่ย พอจะไปบัดนี้ อันพ่อใหญ่อันนั้น คนที่พาไป คุณลุงอันฝรั่งคนนั้น เพิ่นก็ทักทายหยังกัน เว้าภาษาเพิ่นล่ะ เพิ่นก็แนะนำกันให้รู้จัก ก็เพิ่นก็จับไม้จับมือกันทักทายกันแล้วก็เลยเดินทางกลับค่ะ เดินทางกลับ เดินทางกลับก็มาใช้ชีวิตอยู่บ้านพักนี่ ว้าย ตอนที่แรกก็บ่ได้ พระเอกก็บ่ได้นอนนำนางเอกเลยนะคะ เป็นอาทิตย์พุ้นน่ะค่อยได้นอนนำนางเอก แต่ว่าเรื่องนี้สิบ่เว้าดอกเนาะค่ะเนาะ มันนั่น โอ้ยเนาะ สิเอาเรื่องในมุ้งมาเว้าไงเนาะพี่น้อง โอ้ย มันไม่ใช่เนาะค่ะเนาะ มันไม่ใช่แนวของผู้ดีเถื่อน อันนี้ผู้ดีเถื่อนก็จะขอข้ามไปเลยเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ให้เพิ่นปรับตัวอยู่ภายในบุรีรัมย์นั่น ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วก็จั่งได้พากันไปลงชะอำ พุ้นละ ลงชะอำพุ้นละ อันพระเอกค่อยเสร็จนางเอก <laughs> บ่แม่นนางเอกเสร็จพระเอกเด้ พระเอกเสร็จนางเอกเนาะ อันแล้วอัน ตอนที่อันที่ว่าผู้ดีเถื่อนตกใจ อันที่ว่าเพิ่นอันย่างกายไปแล้ว ที่ว่าอยู่สนามบิน เพิ่นย่างกลับคืนมากอดนางเอกแหมค่ะ นางเอกก็ตกใจเด้ ที่ว่านางเอกว่าทำเหมือนไม่เคย มันก็บ่เคยแล้ว นางเอกบ่เคยอันถืกผู้ชายจู่โจมแหม นางเอกก็ชินตั้งแต่กับอันการจู่โจมผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย อันอยู่บ่ย้านน่ะ ย่างมากอดมับโลดเนาะ เอ้ย ถึงแม่นผู้ดีเถื่อนนี่ไปอ้อล้อเขาไคอยู่ สิเขามาจู่โจมผู้ดีเถื่อนนี่มันก็บ่ชินแล้ว <laughs> อ้าย ฉันบอกอีหยังออกไป ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง เราจะไม่พูดเรื่องนี้ เราจะมาพูดเรื่องม่วนหอบสาดกันต่อนะคะเนาะ ทีนี้พอจะมาใช้ชีวิตอยู่ชะอำได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เพิ่นก็ถึงกำหนดกลับเนาะค่ะ พอแต่มื้อไปส่งนี่ล่ะพี่น้อง เอ้ย อันผู้ดีเถื่อนเว้าข้ามบัดใด ช่วงก่อนที่ว่าสิลงชะอำเด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่นี่ก็พอต้องฮู้ว่าผู้ดีเถื่อนเป็นครูเป็นหยังซี้ เพิ่นก็พาผู้ดีเถื่อนไปเลยค่ะ ไปลาออกจากงานเลยพี่น้อง เพิ่นก็ไปให้ไปลาออกกับ ผอ. ไปหยังเลย บัดทีนี้ ผู้ดีเถื่อนก็เสียดายงานแหน่พี่น้อง คืออาชีพที่เฮาฮักน่ะ อาชีพที่เฮาฮักน่ะพี่น้อง อุตส่าห์ดั้นด้นเฒ่าปานใดก็ไปนั่งเรียนกับเด็กน้อย จนว่าได้ปริญญาตรีมา จนว่าได้มาเป็นครูเป็นหยัง มันก็เสียดายวุฒิเสียดายหยังนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปร้อยเอ็ดว่าซั่น เดินทางไปร้อยเอ็ดว่าซั่น ไปตั้งแต่วันศุกร์พุ้นน่ะ กลับวันเสาร์ กลับไปตั้งแต่ยามแลงวันศุกร์พุ้นน่ะ ฟัดไปวันจันทร์เช้ามื้อใหม่พุ้นยังค่อยมาเฮ็ดงานต่อเลยเนาะพี่น้อง มันม่วนเนาะ เอ้ย แล้วผ่าน <laughs> เฮาผ่านไปเรื่องนี้ มันสินอกเรื่อง บัดทีนี้ พอแต่ไปลาออกจากงาน เราก็ไปร่ำไปลาหมู่ ไปลา ผอ. หยังก็กอดกันไห้กับหมู่อยู่โรงงานแหละพี่น้อง โอ้น อยู่โรงงานพะนะ อยู่โรงเรียนเนี่ยค่ะ บัดนี้ก็เลยได้ตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าลาออก พี่น้องเชื่อบ่ค่ะว่า สิ่งที่ผู้ดีเถื่อนคิดมากคือ เลิกกันกับคนเก่า ไปหย่ากันกับคนเก่า โดยที่บ่บอกพี่น้อง บ่บอกอาวอา บ่บอกน้า บ่บอกญาติผู้ใหญ่ บ่บอกพี่น้องจักคน พี่น้องผู้ดีเถื่อนบ่มีไผฮู้เลยว่าผู้ดีเถื่อนปากันกับคนเก่าค่ะ ค่ะ พี่น้อง บ่มีไผรู้จักคนเลยว่าผู้ดีเถื่อนนี่มาใช้ชีวิตโสด บ่บอกไผจักคน บัดทีนี้พอแต่พ่อใหญ่นี่ลาวพาไปลาออกแล้ว ลาวก็พาลงชะอำ บัดนี้ก็ถึงมื้อที่ต้องไปส่งลาวพี่น้อง เครียดเด้บัดนี้ จักเขาสิเอาจั่งใด ภาษาก็เว้ากันบ่รู้เรื่องเด้พี่น้อง ก็ไคแน่ แต่หมู่ลาวก็ฮู้จักกันเว้าภาษาอังกฤษได้ ผู้ดีเถื่อนก็เว้าภาษาอังกฤษ ก็เลยสื่อสารกัน พ่อใหญ่นั่นก็มาบอกกันพระเอกจั่งซี้นะค่ะ ก็สื่อสารกัน บางครั้งการใช้ตัวแปล ทรานสเลทเนี่ย ทรานสเลทในการแปล มันก็เฮ็ดให้เฮาผิดกันเด้พี่น้อง มันก็แปลผิดเด้ อันโทรศัพท์ อันทรานสเลทนี่ก็ได้กันหลายครั้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้บัดทีนี้ พอแต่มาส่งเพิ่นขึ้นเครื่อง บัดนี้พี่น้องเพิ่นก็เอาเงินก้อนหนึ่งให้ผู้ดีเถื่อน ผู้ดีเถื่อนก็บ่ขอระบุจำนวนนะคะ บ่ขอบอกจำนวน แต่ว่าเงินก้อนนี้ก็สามารถเฮ็ดให้ผู้ดีตั้งตนตั้งโตได้พุ้นล่ะค่ะ บัดนี้ มีว่าติ พอแต่เพิ่นไปแล้ว กลับไปต่างประเทศเพิ่นแล้ว มันว่ามันสิเป็นจั่งใด สิเกิดปัญหาอิหยังขึ้นกับผู้ดีเถื่อน เกิดปัญหาขึ้นหลายเลยค่ะ นี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะ ผู้ดีเถื่อนเครียดคักๆเลยค่ะ เครียดแบบเครียดมากๆนะพี่น้อง งานก็บ่ได้เฮ็ด พ่อใหญ่นี่กลับมาจากประเทศไทยแล้ว ถิ่มเฮาไว้แบบเคว้งคว้าง ในขณะที่หมู่สองคน พระเอกของหมู่สองคนก็ติดต่อกัน ในขณะที่ของเฮาเนี่ยเงียบหายไปเลยแหมค่ะ เงียบหายไปโดยถิ่มเงินไว้ก้อนหนึ่ง ผู้ดีเถื่อนก็คิดเด้อบัดนี้พี่น้อง คำดูถูก คำห้าม คำปรามของหมู่ ที่ว่าอย่าฟ้าวเอาฝรั่ง อย่าฟ้าวลาออกจากงาน เพื่อสิได้เป็นครูมันบ่แม่นเรื่องง่าย นู่นนี่นั่นประดังเข้ามา ญาติพี่น้องก็บ่มีไผรู้ อยู่ๆ จากที่เฮาเคยมีหน้ามีตา ได้ใส่เกิบส้นย่อง ได้ใส่กระโปรงสั้นๆ ได้ใส่ชุดสวยๆ เอโตแต่งโตงาม แต่ละมื้อนี่กรีดตา ปัดตา เปลี่ยนสีแบบบล็อกเบ้าตาเจ็ดสีก็มีแต่ละมื้อจั่งซี้แหมค่ะ ก็ต้องกลายมาเป็นคนที่ตกงาน คนบ่มีงาน เคว้งคว้าง ปัญหาเข้ามาทุกอันทุกอย่าง แล้วก็ข่าวลือต่างๆ เกี่ยวกับพ่อใหญ่นี่ก็ไปเข้าหูเฮา บัดนี้พอแต่เฮาเกิดการถามกัน ซักถามกันขึ้น เกิดการทะเลาะวิวาทแตกแยกกันไปเบิดเลยค่ะ กับหมู่กับพวก เดี๋ยวผู้ดีเถื่อนสิเว้าให้ฟังใน EP ที่ 4 เนาะค่ะเนาะ สำหรับ EP นี้ โอ้ยเนาะ ก็จะแม่นมานั่งทนฟังคักอีหลี พอแต่หลังออกจากตกงานแล้ว ลาออกจากงานแล้ว เงินก้อนหนึ่งที่เพิ่นถิ่มไว้ให้สิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นติดต่อมาแบบใด อิหยังจั่งใด เป็นหยังคือได้ผิดกันกับหมู่ เป็นหยังหมู่เพิ่นกับเพิ่นคือต้องผิดกัน แล้วเป็นหยังผู้ดีเถื่อนกับหมู่คือต้องแตกแยกกัน เพราะอิหยัง อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ เอาไว้จะฟัง EP ที่ 4 อัน EP ที่ 4 มันยาวโพดกับพี่น้อง อีโตนผู้เพิ่นบ่มักฟังที่เพิ่นอยากเข้ามานั่งกดไลค์ให้เฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดก็รักษาสุขภาพนะคะเด้อ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ ความห่วงใย ขอบคุณทุกๆ คนที่เริ่มต้นก่อตั้งช่องนี้มาด้วยกัน ตั้งแต่ยังบ่ทันได้เปิดช่องเป็นโตเป็นตน ตั้งแต่ยังหอบสาดสำมะเลเทเมา ตั้งแต่หอบสาดเร่ร่อนฮอนเฮไป แต่ละมื้อลุกขึ้นฟ้าวหอบสาด เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับบ่นอน เพราะว่าหอบสาดเนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี้ได้มามีช่องเป็นของตัวเอง มีพี่น้องเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ มาร่วมอยู่ในบ้านหลังน้อยๆ ของเฮาหลังนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณความห่วงใย ขอบคุณทุกๆ การใส่ใจ ผู้ดีเถื่อนอ่านคอมเมนต์ทุกตัวอักษรเนี่ยค่ะพี่น้อง อาจสิช้าแหน่ อาจสิกลับไปตอบช้าแหน่ กะเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็มื้อนี้เอาไว้ซะก่อน รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ มาติดตาม EP ที่ 4 ว่าสิเป็นจั่งใด นางเอกสิต้องเครียดกับพระเอก ได้เลิก เกือบได้เลิกกันพุ้นเด้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ รักษาสุขภาพเด้อ